ดีพี่น้องฟังได้ฟังแล้วสู้ขู่สู้คนนะครับเด้อมือนี่เป็นมือที่พ่อใหญ่ช่างพวงสนะ
อ้าว เออ
FC ทุกคนโปรดตบมือสวดสวดกับเสียมิ่งจนนั่งเก่าดักแล้วจะมาตบด้วยมือ นี่คือบทแผ่มันต้มมาม่าใส่บักพริกครับพี่หนึ่งปลากระป๋องปองหนึ่ง รับรองว่ามันขี่แตกเหี่ยวเหี่ยแท้แน่นอนก็เชิญพี่น้อง FC ทุกคนได้เสียมิ่งเก่าดักแล้วครับไปเบิ้งได้เลยครับ
อ่า นี่ล่ะเบิ่งโลดบักตะนี่ว่าซั่น
นี่คือผลแพ้ของมันนะครับ พี่น้องครับพี่น้อง FC ได้เสียมิ่ง
อ้าวไปเบิ่ง อ้าวกินไปว่านี่ โอ้
น้ำหานี่เป็นยังไง
เผ็ด
เป็นจั่งใดเผ็ดบ่
เผ็ดครับ
ไห่นี่เนี่ยท่านตาไห่ไหม
มันมาทาน
นี่นะครับ อาจารย์ตะสำนักปาละเมาะแพ้ครับ
ผมคิดว่าให้เรา
แพ้เขียนตามคำบอก ได้15คำได้3คำครับ <laughs> ถือ เลยต้องมากิน มาม่าใส่บักพริก
เผ็ดอีหลีครับ
อยู่หน้ากุฏิจับสลากได้อยู่หน้ากุฏินะครับ เบิ่งเอาเด้ออีก้อยเอ้ยผัวมึง
บอกอุบาทเลยผมได้กินหอดหนาเม่ม
โอ้ยผีมีเทียนพร้อม โอ้ยดินเนอร์อุ่นบรรยากาศ
แค้นนี้ต้องชำระ
เป็นจั่งได
เผ็ดครับ แต่วัดบ่ผิดพี่วัดบ่ผิด
เรื่องผู้ถ่าย
ทำหมาถึงสี่ห่อ
โอ้ยฝุ่น สวยเป็นตาแซ่บคักโอ้ย ไปให้ทำเกินน้ำลาย <laughs> 4ห่อมาม่า4ห่อปลากระป๋องป๋องหนึ่ง กับพริกอีกครึ่งถุง เอาน้ำให้มันเนี่ยให้น้ำแข็งให้มันกินเนี่ยไม่ได้ทำ
น้ำจ้ะน้ำแป๊บซี่มันยังเพชรเติมกันค่ะ
นี่แหละครับเป็นวันที่พระยาธรรมเล่าล่อค่อยมาตั้งหลาย มือ เรากัสนะ แก้แค้นแก้แค้น
ผมบ่คิดว่ามันสิเผ็ดปานนี้เด้ครับ
แหล่นี้
โอ้
เป็นไงครับอาจารย์ตะปนมะเผ็ดไหมครับ
เอาส่วนเอา เลือกน้ำลงไปแล้ว ยังไงเนาะ
อิ่มครับเดี๋ยวนี้ หลากหลายเผ็ด ไม่น่าจะกินเดี๋ยวคือบ่เผ็ดมาไหน
นี่นะครับ ตรงบริเวณหน้ากุฏินะครับ โอ้โห อาจารย์ทัศนปรมาของเรา กินอย่างอร่อยอร่อย โอ้
โอ้เดี๋ยวเบียบไหล
เบิ่งบ่เนี่ยก็ยังอยู่ในพิภาษาเว้ยเฮ้ย
คืออย่างนี้นะ มันเกิดเป็นสลาสวดศพนั่น
มันหน่อยแท้ โอ้ย
โอ้ยเบิ่งมาหมาเนี่ยเบิ่งมาหมาเด้อ โอ้ยโหด โหดแดงชึ่งคืงอยู่เส้นกันเหนียวอืดอึ้งเรื่อง
โอ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ็ดอิ่มอิ่ม
โอ้โหมันเป็นแต่แสบครับ ไปใส่บัตรไปใส่บัตร ไปใส่
ตัวไม่ผมเปลี่ยน
โอ้เผ็ดแห้ง
มันเติมน้ำครับ
บ่ไหวบ่ไหว
เพิ่มครับเส้นนางตัวครับ
อ้าวนั่งเข้าที่ครับเข้าที่เข้าที่นะครับ ขนาดนี้
แอนจงน้ำละโอ้ย
<laughs>
มาแดงเอาอีกเด้อ
น้ำตาแตกกว่านี้นี่ <laughs> เงียกำลังย่อย โอ้ยกูเกิดยากกว่ายามมันเข้าห้องน้ำนี่ <laughs> มื้ออื่นเช้า
ต้องขอขอบคุณมาม่าร้านน้องคำผามินิมาร์ทที่สนับสนุนมาม่าแซ่บปากเวอร์มาให้
โอ้ยมาม่าแต่ปีพ.ศ. 2520หมด
ไผมาพ่อ18
<laughs> จังก็20กูอีก
ก็แค่ว่า18เห็นว่าขายอยู่
อู้ยพี่ผมอิ่ม ขโมย
มึงใส่อีกใส่หัวคนสีแท้แท้มึง ไปกูหัวควนแท้
เจ้าเด้อเจ้าเด้อ
ก้อยเอ้ยเบิ่งเอาเด้อบักตาเด้นี่
เขาบอกว่าถ้าพี่เนี่ยหน่อยถ้าพี่เนี่ยหน่อย จัดไปทับคุณทับพี่
เหลือเวลาอีก5 นาทีท่านต้องกินให้หมดภายใน5 นาทีนะครับ
โอ้ยฝนเบิ่งเนี่ย แดงจึ้งคือ
นั่งหันละ
ไม่ครับเอานี่
ก็ยัง
แทงเอานี่โอ้ยไม่ครับเม็ดเนี่ย หลายก็บอกพี่ขอใส่ให้เจ้าเลยเนี่ย
นี่ค่ะกูฉีกเหมือนกันนะ
อย่าฝึกอย่าฝึก อย่ารัวเลียพ่อใหญ่ห่านี่ ตายบ่บัด
เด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 
จึกจึกจึกปวดปวดพอใจ ที่หน้าผู้พอใจ พ่อใหญ่ทำเราเพชรว่าสองมือบ่เนาะ
สามมือครับไปสองมือ
สองมือ
หลายมันหนีได้ครับโอ้ยเอาขนมก็หนักเลยอ๋อ
เฮ้ย ซ้ำกันนั่นแหละ ของมึงยังใส่ของเราหลายกว่านี้ตัว
อุ้ยผมใส่หน่อยกว่านี้
เหลือบอกพริกร้อยเองแดงอยู่ เป็นยังไงพ่อใหญ่ทำ
สมน้ำหนามัน
<laughs> พอใจบ่
พอใจพอใจ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กับพี่ตะปูตะหิข้างก่อนที่ซอยสนับสนุนผู้ขา
ผมหหักพังเขาแหะ
เอา
เออครับ
พอนะครับเนาะ
เอาอีกคำหนึ่งก่อนครับ
เอาอีกคำหนึ่งคำหนึ่ง อืบเอาสั่นละกลืนลิเลียลงโลดบ่ต้องยำดอก เดี๋ยวอีก้อยมันจะไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลให้ดอก
การหักแต่ครับพี่น้องครับ
เอาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนั่งหักไปนั่งหักไป นั่งหักไป
เป็นยังไง
เผ็ดอย่างเดียวเลยครับไม่มีรสชาติอื่นเลย
โอ้ เป็นยังไง
นั่นทายพี่ภาษาบ่
โอ้ยอาจารย์ตาสนักปลาละเมาะ
เจอผมไม่เคยจะทำ
Fuck you Fuck you
มือแรกแข่งอยู่นะครับเด้อ
มาเลยครับไทย
เออเอา ตามนี้ละติดตาม EP ต่อไป